สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวสายชาร์จโทรศัพท์ยี่ห้อ hoco นะคะ ตัวนี้ป้าปุ้มสั่งมานะคะ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ เขาจะมีความยาว1 เมตรกับ 2 เมตรนะคะ ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ อย่างถ้าความยาว 1 เมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 40 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ 2 เมตรก็ประมาณ 50-60 นี่ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีหลายสีด้วยกันนะคะ สีเขียว สีแดง และก็สีดำนะคะ จะเป็นหัวแบบหัว Type C หัวไมโคร แล้วก็ iPhone นะคะ อันนี้ป้าปุ้มสั่งมาเป็นหัวไมโครนะคะ เป็นสีออกสีเขียวๆเนาะ จะเรียกว่าสีเทาก็ได้นะคะ ป้าปุ้มดูน่าจะเป็นสีเทามากกว่าเนาะ คือมันออกไปเทาอมเขียวอะประมาณนั้นนะคะ ป้าปุ้มจะใช้ยี่ห้อนี้เนี่ย ตลอดนะคะ ซื้อมาหลายปีแล้ว จะไม่เคยเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่นนะคะ เพราะว่าเขาใช้ดีนะคะ อายุการใช้งานก็ นานเป็นปีเหมือนกันนะคะ กว่าจะเสีย บางทีป้าปุ้มก็ซื้อมาสแปร์รอแล้วของเก่าก็ยังไม่เสียสักทีนะคะ เพราะว่ามันทนมากๆค่ะ นี่นะคะ ความเร็วในการชาร์จเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นว่าเขียนคำว่า X2 เนี่ยเห็นไหมคะ X2 Max ก็คือชาร์จเร็วนะคะ แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว นี่นะคะ ใช้ดีมากๆค่ะ hoco 100% นะคะ ของแท้ 100% นี่เขาจะเขียนไว้ อันนี้ยาว 2 เมตรนะคะ ใครสนใจก็ กดสั่งซื้อที่ป้าปุ้มแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าซื้อ 2 เส้นเนี่ยรู้สึกเขาจะส่งฟรีด้วยนะคะ ไม่แพงค่ะ เส้นละ 43 บาทส่งฟรี ถ้าใคร ในครอบครัวใช้ สายแบบ เดียวกันก็ซื้อ 2 เส้นไปเลยนะคะ ส่งฟรีเนาะ อันนี้เป็นของ iPhone นะคะ ของ iPhone ลืมไป ของ ไมโครอยู่ข้างในห้องนะคะป้าปุ้มลืมไปที่พูดว่าไมโครเนาะ ยาว 2 เมตร และตรงข้อต่อนี่ เขาจะหุ้มพลาสติกมาเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย กันการหักงอนะคะเราใช้บ่อยใช่ไหมดึงเข้าดึงออกเนี่ยทนมากเลย คลุมพลาสติก ซีลตรงข้อต่อไว้นะคะ โอเคค่ะ มาแนะนำ สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ แบรนด์ยี่ห้อ hoco นะคะ